สวัสดีเจ้ามาพบแม่เจนแหมแล้วมาปะกับแม่เจนแหมแล้วนะเจ้าวันนี้แม่ จะปาไปดู ปอทำสีเจ้าสีพระพุทธรูปค่ะที่เราไปพอวันนั้นนะ ไปกันเลย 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 ไปกันเลยโหเป็นสีขาวละ เดี๋ยวป่าไปพอเนาะ เอาผู้หญิงไว้ค่ะ <laughs> ผู้หญิงเป็นลายเสือวันนี้ผู้หญิงใช้เสื้อลายเสือ ไปกันเลย กระต่าย ตายนี่เดี๋ยวของกองเนาะ นี่ค่ะ พอเริ่มลง สกิปโคตรจะทำผิวแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวพาเสร็จเดี๋ยวเราจะปามาดูทำไมเนาะไปดูกระต่ายเนาะ นี่ไปดูกระต่ายโอ้โห นอนกันเลย อีเท่าวันนี้อีเท่าอยู่โคกค่ะ ไปไหนละ ไปไหนละ มีใครอยู่ป้าเอ่ย วีวี วีวี วีวีอยู่นี่ครับ บายบายอยู่นู่นค่ะ เฮ้ยรอดก่อนลูกรอดไหม รอดไหมคะ ฮะ ตาเอ ลิงเห็นวีวีกันลูก บายจ้ะ บายบายวันพรุ่งมาเจอใหม่นะคะบายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีเจ้าวันนี้มาป้ากับแม่เจนแหมแล้วนะเจ้า วันนี้แม่จะพามาดูงานต่อเจ้า เป็นงานชิ้นใหม่เดี๋ยวกำลังทำสีอยู่ นี่เจ้า เป็นงานพระพุทธรูปค่ะ เราไปดูกระต่ายกัน ตายกระต่าย ตาเอ นี่เท่า อีเท่า ตาเอเดี๋ยวจะหันกล้องไปสวัสดีเจ้ามาพบแม่เจนแหมแล้วมาปะกับแม่เจนแหมแล้วนะเจ้าวันนี้แม่เจนกับ ปีโบลิ่ง จะปาไปดู ปอทำสีเจ้าสีพระพุทธรูปค่ะที่เราไปพอวันนั้นนะ ไปกันเลย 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 ไปกันเลยโหเป็นสีขาวล่ะ เดี๋ยวป่าไปพอเนาะ เอาปุลิงไว้ค่ะ ปุลิงเป็นลายเสือวันนี้ปุลิงใช้เสื้อลายเสือ ไปกันเลย กระต่าย กระต่ายนี่ค่ะนี่เดียวกับมาก่อนนะ นี่ค่ะ พอเริ่มลง skim coat จะทำผิวแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวเราจะปามาดูทำไมเนาะไปดูกระต่ายเนาะ นี่ไปดูกระต่ายโอ้โห นอนกันเลย อีเท่าวันนี้อีเท่ามีคู่ค่ะ ไปไหนหมด ไปไหนหมด มีใครอยู่บ้างเอ่ย วีวี วีวี วีวีอยู่นี่ครับ บายบายอยู่นู่นค่ะบายบายค่ะ เฮ้ยร้อนก่อนลูกร้อนไหม ร้อนไหมครับ หัน ตาเอ ลิงเห็นวีวีกันลูก บายบายกะบายบายเดี๋ยววันพรุ่งมาเจอใหม่นะคะบายบาย จากที่เราไม่ได้กินกาแฟหลายวันวันนี้เราจะมาดริปกาแฟ อืมหอมมากเลย เข้มข้น แต่ถ้าเราใส่ในโมก้าพอต ไอตัวครีมานี่มันจะเยอะมากเลยค่ะ สี่ช้อนเลยวันนี้ เข้มด้วย คั่วใหม่ๆคั่ววันที่เจ็ดนี่เองสั่งที่ดอยช้าง อาหารแม่ก็เหมือนเดิมค่ะ แค่นี้แหละ
อาหารพ่อก็ยำไก่
ไข่สามใบ ส้มแล้วก็แอปเปิล แล้วก็ผิดขาดไม่ได้ของแม่อันฉันน้ำอันฉันของพ่อเป็น
ยำไก่อะ
ยำไก่ไก่บ้านนะคะ
ไปบ้าน
ที่ที่เราแบ่งไปให้บ้านคุณยาย น้องแพรวานอนอยู่บ้านคุณยาย อือหือ โอ้ ต้องทำอะไรเขาก็จะลงไปเองอือหือเข้มมากสีเข้มมาก เตรียมแก้วเป๊กรอเลยไม่มีมะนาวเนาะ ไม่มีมะนาว อืมเห็นครีมาไหมคะ อันนี้ถ้าเราต้มในมอคค่าพอตเนี่ยมันจะมีครีมาแบบนี้ค่ะ หอมมากตลบอบอวนไปด้วย กาแฟ อีกหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวถ้วยมาเอาเจียนี่ลูก
โอเค นี่คืออาหารเช้าของคุณแม่ ไข่ไข่สามฟองจ้ะ อืมส้มเขียว อัญชัน แอปเปิ้ล ก็มีไก่ ไก่นี่เป็นไก่ พื้นเมืองนะคะ ไก่เมืองบ้านเฮานี่แหละ มันจะเหนียวเหนียวหน่อยแต่กินได้อยู่ค่ะ อืมกาแฟดำ ใส่มันไอ้ใส่ น้ำผึ้ง อืมน้ำผึ้ง ผึ้ง กาแฟที่เราสั่งมาจากดอยช้าง มาสดๆใหม่ๆเลย อันนี้เป็นชาค่ะ อันนี้ก็จะมีขิงแล้วก็อัญชัน อยากมากินข้าวด้วยกันเจ้าทุกคน กินข้าวด้วยกัน ไข่สตรอเบอรี่ ส้ม แอปเปิ้ล อัญชัน <laughs> เติมเอายามาให้หรอก กินข้าวเจ๊ไม่กินจ้ะ อืม อืม กาแฟดำสุดยอดเลย อุ้ย นี่ ให้แม่กินมานั่งนะคะแม่ส่วนใหม่ให้พี่ปอกินไม่กินเพื่อที่ว่า กินตอนเช้าแค่นั้นเองค่ะ มา เข้าไปกัน ยำไก่เมืองนะคะเอาไก่ไปต้มแล้วก็ใส่พริกลาบ หอมๆค่ะ กำลังจะเดินทาง ร้อนๆไปที่บ้านหมอนนะคะ ใส่พริกลาบเพราะว่า พริกนี้หอม แล้วแขวน มีใครอยู่ไหม มา ยำไก่ อ๋ออู้
วางหันวางหันวางหมด เออหันก็ได้
โอ้ยร้อนนะนี่หมอนค่ะ ไอ้ นาไน นั่งแบดบอยนี่นา หมอนกำลังแกะลำไยนะคะ เนี่ยนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่คนเหนือเขาจะนั่งแกะลำไยที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรอบแล้วนะคะ ไว้ไหนดี ร้อนๆนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ
ครับ ดูกระต่ายนะครับ ไปดูกันทุกตัวนะครับ แดดจะแรงหน่อยนะครับวันนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้อ่ะสวัสดีเจ้าหมา จากนั้นนะครับให้เปิดตรงนี้ เรามาดูกันแต่ละตัวกัน ทำไมก็ไม่เปิด ครับ ดูคนเห็นไหมครับ เจ้าตัวสีดำที่อยู่ตรงนั้นคือกระต่ายนะครับ เอ๊ะ เหมือนจะมีตัวแอบนะเนี่ย อ่า ขึ้นอีก นี่นะครับวีวี แล้วก็พี่สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวกันนะครับ ตัวนี้ดูเหมือนจะแยกออกจากเพื่อนๆนะเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรครับ นี่ อืม อืม ก็มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อันนี้โฟกัสเลย
ว้ายว้าย <laughs> กินข้าวเสร็จก็น้องเล่นกับน้องหมานิดนึงก่อนกินยา ให้น้ำย่อยมันทำงานแป๊บนึงก็กินยาแล้วนะ เหลือตัวเดียวนะคะวันนั้นมีสองตัวนะน้องแบดบอย อืมเป็นตัวผู้ค่ะ เมื่อวานไม่อาบน้ำเอา หมัด เอา เอาพวกแมลงแมงที่อยู่ในร่างกายน้องออก วันนี้น้องก็เลยมาหา อืมพี่บุญ บุญจ๋าหันหน้าเลยค่ะ <laughs> อยากเล่นกับน้องรออยู่ หลับหลับหลับ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ